ทองไทยเปิดตลาดบวกแรง สามร้อยห้าสิบ บาท หลังเงินบาทพลิกอ่อนค่ามาแตะ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ gold spot รอดูตัวเลขแรงงานและสถานการณ์ในตะวันออกกลาง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ สาม ตุลาคมนะครับ GoldAround ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ สามารถติดตามให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ทางช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้เราเริ่มจากราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมาถึง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กลับมาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ โดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่าลงจากเมื่อวานนี้ที่ระดับ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยเงินบาททยอยอ่อนค่าลงต่อเนื่องตามโมเมนตัมการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงได้อีกไม่ยากนะครับ ตราบใดที่นักลงทุนยังไม่ได้กลับมาเชื่อมั่นว่าเฟดจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยในการประชุมที่เหลือของปีนี้จนไปถึงช่วงต้นปีหน้าด้วยนะครับ เพราะว่านักลงทุนอยากรอฟังถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ เพื่อประเมินแนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยของเฟดและก็รอติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดว่าจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือว่าลุกลามบานปลายหรือเปล่านะครับ โดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าเงินบาทอ่อนค่าแตะ สามสิบสาม บาทหนุนราคาทองคำแท่งให้ปรับตัวขึ้นเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท และทำให้ราคาทองคำแท่งกลับมามีแนวโน้มที่สดใสนะครับ โดยราคาทองคำแท่งได้ยกไฮยกโลต่อเนื่อง สาม วันติดต่อกันแล้วนะครับ และคาดว่าทองคำแท่งจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ แนะนำว่าให้ Let Profit Run นะครับ โดยให้แนวรับที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก่อนจะไปดูความเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับ ที่สนับสนุนการเมือง GoldAround มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรรา เทรดดิ้ง จำกัด เช้านี้ราคาทองคำไทยบวกแรงแต่ราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลง ห้า ดอลลาร์นะครับ มาปิดตลาดที่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ หลังเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มาแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกเจ็ด หลังตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วไปเดือนกันยายนของ เอ ดี พี เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่ง ซึ่งดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ขณะที่นักลงทุนยังติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับ หลังจากอิสราเอลจะประกาศว่าจะโจมตีอิหร่านเพื่อตอบโต้ที่อิหร่านยิงขีปนาวุธจำนวนมากโจมตีอิสราเอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ขณะที่นักรบติดอาวุธชาวมุสลิมนิกายชีอะห์และได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็ได้ส่งโดรนโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในอิสราเอลนะครับ คืนนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต้องติดตามอยู่หลายตัวด้วยนะครับ เริ่มจากจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามพัน รายสู่ระดับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ราย ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเดือนกันยายนโดย ไอ เอส เอ็ม คาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดหก จากเดือนสิงหาคมอยู่ที่ ห้ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศครับทาง Shining Gold มองว่าค่าเงินเยนอ่อนค่าแต่ระดับต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าหนึ่ง เยนต่อดอลลาร์หลังจากถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นระบุว่าเศรษฐกิจยังไม่พร้อมสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งนึงนะครับถือเป็นการกดดอลลาร์แข็งขึ้นชั่วขณะนะครับแต่ราคา gold spot ยังได้รับปัจจัยหนุนเล็กๆจากผู้นำกลุ่ม จี เจ็ด ที่เตรียมใช้มาตรการคว่ำบาตรอิหร่านอีกครั้งนึงนะครับหลังจากที่ได้โจมตีอิสราเอลแต่ประเด็นดังกล่าวจะกระทบต่อราคาน้ำมันแบบสืบเนื่องจนเปลี่ยนท่าทีมุมมองของดอกเบี้ยของเฟดนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไกลเกินไปนะครับเพราะว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งเศรษฐกิจหลายๆแห่งก็ยังชะลอตัวอยู่ซึ่งเป็นปัจจัยฉุดราคาน้ำมันอีกขาหนึ่งที่จะนำมาร่วมพิจารณาเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยนะครับทางนี้หากพิจารณาทางเทคนิคราคาทองคำการย่อตัวเล็กระหว่างวันยังคงเกิดขึ้นได้นะครับแต่ยังคงเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับกลยุทธ์ที่แนะนำก็คือยังคงเดิมนะครับรอให้ราคาย่อตัวแล้วก็ open long ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วก็ สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เพื่อถัวเฉลี่ยที่ สองพันหกร้อยสามสิบหก ดอลลาร์นะครับมีจุด เอส แอล ที่ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับด้าน วาย แอล จี มองว่าหากราคา gold spot ย่อตัวลงและก็สามารถยืนเหนือแนวรับได้อาจเกิดแรงซื้อดันให้ราคาปรับตัวขึ้นอีกครั้งนึงนะครับแนะนำเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรระยะสั้นหากราคาสามารถยืนเหนือแนวรับ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ได้แล้วก็ปิดสถานะซื้อทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ ที ดี ซี Gold มองว่าตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm เดือนกันยายนขยายตัว หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่งมากกว่าเดือนก่อนหน้าแล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ส่งผลให้เงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าแล้วก็ bond yield ปรับตัวสูงขึ้นนะครับกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงเนื่องจากตัวเลขการจ้างงานยังแข็งแกร่งนำไปสู่การลดดอกเบี้ยของเฟดที่ช้าลงนะครับทั้งนี้ภาพรวมราคาทองคำยังแกว่งตัวในกรอบโดยไม่มีนัยสำคัญนะครับแต่เงินบาทเริ่มอ่อนค่าซึ่งจะหนุนราคาทองคำไทยให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคาทองคำยังแกว่งตัวในกรอบเคลื่อนที่ออกไปด้านข้างนะครับแต่การสร้างจุดสูงสุดที่ต่ำลงเป็นสัญญาณว่ามีโอกาสย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับวันนี้นะครับนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อตามแนวรับ สองพันหกร้อยห้าสิบ สองพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวขึ้นประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าแถวแนวต้าน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ สองพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์อันนี้คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมจากนักวิเคราะห์ของออสเตรเลียนะครับมาดูมุมมองการลงทุนกันว่าจะเอาอย่างไรกันดีทองไทยขึ้นมาเยอะมากขนาดนี้ควรจะขายทำกำไรหรือว่าจะถือต่อดีเดี๋ยวตามมันได้ช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ